ครับ สถานที่นี้ก็คือวัดป่าม่วงเนาะครับเนาะ ที่ได้เฮ็ดโครงกวางเนาะครับเนาะ ที่ได้เฮ็ดโครงกวาง กวางน้อย มัดเอาต้นดัดปลูกใส่เนาะ เวลาต้นดัดเกี่ยวขึ้นไปแล้วก็ตัดต้นดัดออก ก็สิเป็นรูปร่างกวางเนาะ ครับ มาชมวิวทิวทัศน์เนาะ ลมแฮงๆ ครับมื้อนี้ อยู่ที่วัดป่านะ ป่าม่วง วัดป่าม่วงเนาะครับ บ้านหนองแสงใต้ น้ำเขื่อนลำปาวครับ ด้านนั้นก็คือบ้านคำฮุงเนาะ บ้านคำฮุง เชื่อมต่อกันกับบ้านหนองแสง หมู่ 15 เนาะครับ เชื่อมต่อกัน ขณะนี้รถก็แล่นอยู่ทางหลังคูเนาะ ครับ อยู่ทางภูสิงห์กับทางนั้นเนาะครับ ภูสิงห์ ภูสิงห์ ครับ สถานที่นี่ก็ร่มเย็นครับ ร่มเย็นดี ลมลวงเนาะ ใบไม้ปลิววับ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  ลมแฮงมื้อนี้ สถานที่กุฏิของเพิ่นก็คือ เย็นดีเนาะครับ หม่องที่พักนั่งเล่น นั่งพักผ่อนอยู่ในกุฏิในศาลาเพิ่นครับ สถานที่นี่ก็คือ น้ำเขื่อนลำปาวเนาะ ท่าเรือ ท่าเรือหาปลาครับ ท่าเรือหาปลา สถานที่นั่นก็คือฮ้านบั้งไฟเนาะ ฮ้านบั้งไฟครับ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมมาชมมาตัวเด็ดคือเก่าเนาะครับเนาะ ชมตัวเด็ด ได้ตัวเด็ดอยู่นำกล้วยเมื่อวานนี้เนาะ ได้นำกล้วย เพราะว่ากล้วยก็คืออยู่บ้านพ่อนาที คือเพิ่นสิเอาบุญ เพิ่นเฮ็ดบุญ บุญหาเนาะ เฮ็ดบุญหา 100 วัน เฮ็ดบุญหาบวช บวชหาพ่อนาทีบุญปก คือมีกล้วยหน่วยหนึ่ง มีเลขอยู่ในกล้วยเนาะ คือ 667 เนาะ เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือจั่ง 617 เป็นจั่งซั้นเนาะครับ เบิ่งอย่างหนึ่งไปอีกก็คือจั่ง 607 ครับ อยู่ในหมากกล้วยเนาะ ครับ ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันมื้อนี้เด้อ วันที่ 2 มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกันวันที่ 2 พฤษภาครับ วันที่ 2 พฤษภาเนาะ 67 เนาะครับ อายุเพิ่นก็ 67 แต่หมากกล้วยก็ 67 เนาะครับ หมากกล้วยติดอยู่หมากกล้วยเป็นเลข 67 แต่อายุเพิ่นนั่นก็คือ 67 เนาะ ถ้าหากอยากมาลุ้นนำเพิ่นก็ลุ้นเด้อครับเด้อ 67 เนาะ หวยรัฐบาลงวดนี้ แอดมาบอกเพื่อเป็นแนวทางแล้วละ 67 67 ครับ 67 คืออยู่ในหมากกล้วยเนาะ มื้อนี้ก็มาบอกเป็นแนวทางเนาะ 67 ชมวิวเนาะครับทางด้านนั้นก็คือภูสิงห์ ภูสิงห์ทาง อำเภอสหัสขันธ์ ลมแห้งครับมื้อนี้ลมแห้ง เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งเนาะเมื่อวานนี่ ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป ครับถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็เอาตัวเด็ดมาฝากคือ67เนาะ อยู่นำหมากกล้วยหมากกล้วยบางอย่างหนึงก็คือจัง607บางอย่างหนึงก็คือ617จังซั่นเนาะ ที่ซื้อ07คือ17คือ67ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะ หมากกล้วยมันมีเลขลักษณะคือเลข0อยู่กลางคือเลข1อยู่กลางลักษณะแต่ หมากกล้วยเบิ่งคักๆแล้วเป็นเลข6กับเลข7นี่ชัดเจนเนาะครับ67เนาะ ก็พอดีเข้ากับอายุเพิ่นอายุเพิ่นก็67คือกัน อายุเพิ่นน่ะ67ครับมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมวิวเนาะ ชมวิว สถานที่วัดป่าม่วง กับบ้านคำฮงเนาะ มื้อนี้ก็ เอาตัวเด็ดมาฝากคือเก่าเนาะครับ ตัวเด็ดมาฝากคือเก่า ครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับเด้อ67มาลุ้นหวยรัฐบาลนำกัน นี่เนาะครับ67เนาะ อายุเพิ่นก็67ปี อายุพอนาที ถ้าหากท่านผู้ชมซื้อ67เนาะครับ เพราะว่ามันเข้ากันกับอายุเพราะว่าอยู่หมากกล้วย หน่วยหนึ่งเนาะ หมากกล้วยหน่วยหนึ่งมันออกเป็นเลข67ครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนบ่ได้พลาดในคลิปต่อไป ส่องสังวาลงานปั้นเนาะ สุดท้ายนี่ก็ให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อร่ำๆรวยๆไปถือเลขถือหวยนำกันวันที่2 พฤษภาคมเนาะ สวัสดีครับ